ถ้ากำลังใช้เงินเดือนชนเดือนเกิดจากสิ่งนี้ หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าเราใช้เงินไม่เป็นไหมหมอทีมอยากจะบอกว่าเพื่อนๆที่ฟังหมอทีมอยู่ตัดเรื่องนี้ไปเลยนะตัดเรื่องที่แบบว่าเป็นคนเก็บเงินไม่เก่งอะไรหลายคนจะประสบปัญหาแบบนี้คือจริงๆเรารู้ว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยมันสูงมากเลยแต่ว่าเงินเดือนเนี่ยมันเกินกว่าค่าใช้จ่ายนิดเดียวเองมาเลยทำให้เราใช้แค่เดือนชนเดือนสำหรับคนที่ประสบปัญหานี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองได้เงินเดือนน้อยกว่าศักยภาพเน้นคำนี้เลยนะถ้าใครฟังหมอทีมอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้เงินเดือนน้อยกว่าความรู้ที่เรียนมาได้เงินเดือนน้อยกว่าศักยภาพนะหมอทีมอยากบอกว่าเหตุผลที่เราได้เงินเดือนแค่นั้นเพราะว่าฟังชัดๆบริษัทไม่ได้วางแผนรายได้ให้เราบริษัทเนี่ยเขามีหน้าที่คือให้เงินเดือนเราน้อยที่สุดเท่าที่เราต้องการไม่ได้ให้เงินเดือนเรามากที่สุดเท่าที่เราต้องการนะให้เงินเดือนเราน้อยที่สุดเท่าที่เราต้องการบริษัทจะให้สวัสดิการเราน้อยที่สุดเท่าที่ทำให้เรายังทำงานให้เขาได้บริษัทไม่เคยมาถามว่าเรามีเงินเดือนใช้ไหมอยากได้เงินเดือนขึ้นไหมเขาไม่เคยถามนะถ้าเขามีกำไรเขาก็เพิ่มเงินเดือนให้ถ้าเราทำงานไปถึงระยะหนึ่งเขาก็จะมีขั้นเงินเดือนให้ตามขั้นซึ่งขั้นเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถด้วยนะลองสังเกตดูถ้ามันขึ้นอยู่กับความสามารถเวลาขึ้นทุกคนจะต้องขึ้นขั้นไม่เท่ากันแต่แปลกมากเลยพอเวลาผ่านไปหนึ่งปีก็ขึ้นใกล้ๆเคียงกันนะแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยในเพื่อนๆในออฟฟิศเดียวกันงั้นอยากจะบอกว่าบริษัทไม่ได้วางแผนการเงินให้เรานะเราต้องเป็นคนวางแผนเองดังนั้นใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถอัดอั้นตันใจมากเลยว่าเฮ้ยเรามีความสามารถเรามีไอเดียอย่างเช่นผมเคยโค้ชลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับเขาอะรู้ว่าจริงๆเขาเป็นคนมีความสามารถมากเลยนะว่าเขาอะอยากจะช่วยให้คนไทยสุขภาพดีอยากช่วยให้คนไทยเนี่ยแก่แบบหุ่นดีนะครับเขาเป็นหมอเขาบอกถ้าเขาทำงานเขาอาจจะได้แค่รักษาโรคอย่างเดียวแต่เขาอยากจะช่วยเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าในหน้าที่การงานเขามันช่วยไม่ได้ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าน้องมีความรู้นะน้องเอาความรู้เนี้ยไปบอกนะครับคนนั้นคือหมอโอ๊คนะครับผมบอกว่าหมอโอ๊คหมอโอ๊คมีความรู้อะไรเจ๋งๆนะก็เอาไปบอกในไลฟ์ Facebook ใน Youtube นะครับผลสุดท้ายคนก็ได้ความรู้จากเรามากมายเลยดังนั้นใครก็ตามที่มีของดีไม่ว่าอันนั้นจะเป็นสินค้าเป็นความรู้หรือมีไอเดียบางอย่างที่แบบอยากจะช่วยคนไทยให้มีชีวิตดีขึ้นนะครับ หมอทีมบอกเลยว่าเราต้องรู้จักการเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องไลฟ์ยังไงเราจะต้องทำคลิปยังไงนะครับถ้าใครบอกว่าโหไม่เป็นเลยอยากจะเริ่มจากศูนย์เลยหมอทีมบอกว่าเริ่มจากศูนย์ได้แต่ต้องมีมือถือหนึ่งเครื่องที่ต่ออินเทอร์เน็ตถ้าใครมีมือถือหนึ่งเครื่องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับแล้วอยากให้หมอทีมสอนตัวต่อตัวนะหมอทีมจะจับมือสอนภายในสามชั่วโมงคนที่เรียนจะสามารถทำคลิปแล้วก็กลับไปไลฟ์ได้แน่นอนนะครับดังนั้นใครที่สนใจเรียนนะพิมพ์ตัว P กับตัว C นะครับหมอทีมให้ราคาพิเศษในคลิปนี้นะครับจาก ห้าหมื่นห้าพัน บาทเหลือ สี่ห หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เฉพาะในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดฟังคลิปอื่นๆ ก็อาจจะราคาค่อยๆสูงขึ้น เพราะราคาปกติมันคือ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ สอนราคานี้อยู่แล้ว แต่อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีบอกว่าน้องช่วยแบ่งเบาภาระพี่หน่อย ช่วยสอนคนที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงหน่อยนะ เพราะว่าหลายคนอยากเรียนแต่เดินทางไปหาอาจารย์บัณฑิตที่กรุงเทพไม่ไหวก็ให้ผมสอนให้ดังนั้นผมก็เลยจัดราคาพิเศษให้จากปกติสอน ห้าหมื่นห้าพัน บาทเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ รับจำนวนจำกัดนะครับ รักทุกคนนะครับ ใครอยากปล่อยของมาเลยเจอกันที่นครสวรรค์ ขออวยพรทุกคนให้ประสบความสำเร็จเท่ากับศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ